น้องบอกว่าน้องอยากเปลี่ยนท่านอนอ่ะพี่พอจะได้ไหมน้องเจ็บ
เจ็บขาไหมครับ
เรียกแล้วครับเรียกแล้วครับ
เจ็บขาไหมลูก น้องมาใครครับ
น้องมาคนเดียว
ค้าเก่ามา
รถลูกค้าเอามาทำ
คือเจ้าหน้าที่ผมอะขับมาแล้วมีลูกค้านั่งในรถด้วย
อ๋อ
รถไปเปลี่ยนยางไงจะส่งลูกค้าที่โรบินสันก่อนแล้วก็กลับมาร้านนี้
อ๋อของมาออกมาจากบุญยางเนี่ยนะ
ออกมาจากฟอร์ด
อ๋อจากฟอร์ดนะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น้องน่าจะเล่นโทรศัพท์อยู่บอก เพราะว่าไม่เบรกเลย
ตอนแรกมอไซค์ทับน้องเขา
ใช่ค่ะมอไซค์ทับน้อง
กระเป๋าน้องไปด้วยครับผม
รายงานตัวที่ได้ติดมาแล้ว เข้าที่ดูนะ จะไปเรียนที่